ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะวันนี้นะครับก็มีของเอามาขายนะครับผมมาขาย เอฟ ซี นะครับก็อันนี้นะครับเป็นเก้าอี้ญี่ปุ่นนะครับแบบนั่งพื้นนะครับผมสั่งมานะครับนี่ผมสั่งมาแบบนี้เลยนะครับอันนี้ไม่ใช้แล้วอันนี้ไม่ใช้นะครับอันนี้ไม่ใช้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเก้าอี้ญี่ปุ่นนะครับผมอ่ะกระดกได้ ไม่ใช่เราไม่ได้ใช้กระดกนะครับผมอันนี้นะครับเก้าอี้แบบนั่งพื้นนะครับปรับเอนนอนได้สามตำแหน่งนะครับก็หนึ่งสองสามนะครับผมนี่ปั๊บนี่หัวนะครับตรงนี้เอารับคอนะครับรับคอนะครับการที่จะแบะออกไปนะครับกดลงมาให้สุดแล้วก็แบะออกไปอย่างนี้นะครับหนึ่งจังหวะแล้วนะครับพอเรามานั่งครั้งที่สองนี่ครับผมปั๊บนอนได้นะครับจะเอาขึ้นมาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกนี่นะครับผมเอานอนนะครับอันนี้คือเอาเอนนอนนะครับก็สำหรับการเมื่อยนะครับเอาขึ้นขาขึ้นมาพักบนนี้ได้นะครับปุ๊บก็การที่เอากลับไปก็เหมือนเดิมแบบนี้นะครับผมก็อันนี้นะครับเก้าอี้ญี่ปุ่นแบบนั่งพื้นนะครับก็อืมอันนี้แนะนำนะครับแคะแซะแงะนะครับขายใน Shopee นะครับผมก็เดี๋ยวนะครับถ้าใครชอบนะครับแคะแซะแงะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็นึกเอานะครับเก้าอี้ดีๆแบบนี้นะครับนั่งได้ได้หลายแบบเนาะ
ได้หลายแบบ
เออหลายแบบอันนี้นะครับการวางขาอันนี้ไว้ทั้งหัวก็ได้แล้วแต่เรานะครับเรื่องของเรานะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมจะปรับขึ้นก่อนนี่แบบนี้นะครับก็นั่งให้ดูนะครับนั่งให้ดูเลยพี่ต้นกล้องเห็นไหมชัดไหม
อืม
เอ๊ะเหมาะมากนะครับผมกับสำหรับมือถือนี่พิงไม่ได้เลยนะครับเวลา
พี่มันไม่ลงไปเหรอ
ฮะ
มันไม่กึกลงไปเหรอ
ไม่ไปครับไม่ไปนะครับแต่ถ้าเราแบบสมมุติว่ามือถือเมื่อยมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมกระดกอันนี้มารับ เอ๊ะเนี่ยเหมาะเมื่อยขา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 อันนี้ขึ้น อ่าเป็นไงพี่ต้นแจ่มไหมอย่างนี้นะครับมือถือนะครับก็เล่นเกมได้สบายๆนี่มีที่พิงคอด้วย ถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็จะชอบคลิปแบบนี้นะครับแคะแซะแงะจะเอามา ให้ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ของแคะแซะแงะได้ดูอีกนะครับผมว่าของแต่งบ้านง่ายๆแบบนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe ไอ้ยังเดียวนะครับผมเก้าอี้ญี่ปุ่นแบบนั่งพื้นอันนี้นะครับผมรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับผมปรับเอนนอนได้หกระดับนะครับผมก็ซื้อที่ Shopee นะครับตัวเบาะนะครับผมหนานุ่มนะครับผมตัวเบาะนี่นะครับหนานุ่มนะครับก็สามารถนะครับเอาไปซักล้างได้นะครับนี่แบบนี้นะครับมีซิปนะครับ รอบนะครับนี่ซิปแกะสามารถเอาไปซักล้างได้นะครับผมนี่แบบนี้เลย นี่พี่ต้น ข้างในนุ่มนะครับผมนี่
อ๋อแกะออกได้
อ่าแกะเอาไปซักนะครับเอาไปซักไม่ใช่เอาไปซักทั้งดุ้นอย่างนี้นะครับไม่ได้นะครับนี่แกะเอาไปซักได้นะครับนี่ครับมีใยนะครับผมดูข้างในเลยนี่ แกะแงะให้ดูเลยนะครับผมก็อันนี้นะครับก็เห็นว่ามีประโยชน์กับท่านผู้ชมหรือ FC แคะแซะแงะนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็ไปซื้อกันนะครับที่ Shopee นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ก็ไปหาซื้อกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ